ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่ความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำส่งให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดา ที่สองห้าสองเดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วจะรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกสถานีคลองบางตาลสถานีโพธิ์มะเดื่อเป็นลำดับต่อไปครับ